สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับช่องนพวรรณต้นป่านนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Car Parking เหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งผมแพ้ผมเลยเหลือตังค์แค่หกแสนใช่ ไม่เหลือแสนเดียว <laughs> ไม่สิ มันมีอันหนึ่งที่แบบ ผมอยากรู้จังเลย นี่ มันอีก มันจะสับเกียร์ให้ฟรีเลยมั้ง แบบสับแบบอัตโนมัติเลยอ่ะ จะลองดูกัน เอาเอาเอา มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะผมสับผมใช้มือสับเกียร์มันยังเร็วกว่าเลยอ่ะ แต่มันก็มีโอกาสที่จะที่จะออกตัวเร็วไป แล้วผมก็จะ เนี่ย เนี่ย ผมใช้มือกดแต่มันจะ เร็วกว่าเยอะเลย เย้ชนะ จริง วันนี้ก็จะแบบเงินจนเอากล่องให้ได้เลย แล้วก็มาสุ่มกันว่าจะได้อะไร ขอเลยอันนี้เหอะเทอร์โบหน่อย ถ้ามันกากก็เอาไปขายได้ราคาสูง มันราคาสูงมันดีกว่าเครื่องที่ผมใช้ที่มันโดมาเนี่ย ผมก็จะขายอันนี้ที่มันโดดๆที่ทิ้งแล้วก็ เอาอันที่ดีกว่าไอเนี้ยมาใช้ แล้วก็ขายที่ทิ้งเพื่อได้มอนนี่ ตอนนี้ราคา เอ่อสองล้านกว่า สามล้านอะ ผมแต่ถ้าขายจะได้แค่สองจะได้สองล้านเนี่ย ผมพูดจริงๆว่าผมพูดรอเรือไม่ได้ จะพูดผมพูดรอเรือไม่ได้ใช่ไหมผมจะพูดเป็นงอแทนแล้วผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงมันสะท้อนผมก็ขอโทษเพราะผมถ่าย ตรงเอ่อผมถ่ายที่มือถือนะครับขอโทษครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าเสียงมันสะท้อน เออ โอ้ยอีกแล้วเหรอวันนี้ ผมออกเร็วไปอ่ะขอโทษทีนะครับ บางทีมันน่าเบื่อมาก เออ โอ้ ปิง และผมจะโชว์ว่าโปรเปเปอร์ผมเป็นรูป พระเจ้าตากนะครับอีอี เออเออเออ โอ้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย อืม อืม ชนะเหมือนเดิม เอ้ยได้กล่องไปไปฝึกกันนะครับทุกคน จะได้อะไรขอตังค์หรืออะไรก็ได้ มันดีๆโอ้โหสีม่วง ดูสิขายได้เท่าไหร่ โอ้ เดี๋ยวมาเล่นหมดนี้ทุกคนดูนะครับ หมดอะไรดี อืมไม่เอา ผมแพ้ตลอดเลย ผมเหลือตังแค่นี้ อันนี้ผมแพ้ตลอดเลย ซึ่งของผมเป็น X ใช่ไหม ผมก็ต้องแข่งอันนี้เท่านั้น นั่นแหละ ผมก็ต้องแข่งอันนี้เท่านั้นเพราะว่าของผมเป็น X ก็ผมจะดูส่วนประกอบที่ผมใส่เลยนะครับอย่างแรกเป็น ไม่มีอะไร ก็ไม่มี เป็นอันนี้นะครับ ถ้าไม่ใส่มันก็เหลือแค่นี้ บอกไม่เอา นี่เป็นล้อนี้นะครับ แล้วก็ถ้าผมไม่ใส่มันก็จะ นี่อันนี้เป็นตัวดีเลยถ้าผมถอดออกไป เหลือแค่นี้ ก็จำเป็นมากเลย นี่ก็เป็นเอ่อ โอ้ผมใส่ก็ความเร็วหายเลย ยัง ไม่ใช่หรอก มั้ง คนดูแต่ความเร็วอะ มั้ง มั้ง เพราะผมใส่อันนี้มันจะเหลือแค่อันเนี้ย ผมก็ต้องใส่นะครับนี่เป็นเอ่อ นี่ก็เป็นหน้าตัวดีเหมือนกันอะ โอ้ยคันขานี่ก็เป็นอีกอันหนึ่ง ที่ต้องใส่ ก่อนนี้ อันนี้ผมซื้อราคาที่แบบแพงสุดมาเลย ทุกคนครับทุกคนจำอันนี้ไว้นะ ผมจะไปทำอะไรให้ดู นี่นะครับ แพงสุด เนี่ยผมซื้อมานี้ผมก็ซื้ออันนี้ด้วย อยากซื้อนี้ว่ะ แต่ไม่มีมันนี่ โอ้ ขายทิ้ง ซื้อ อ่ะเอาหัวโอ๊ย อือหือ เขาถึงสี่ลูกไข่ ซื้อตัวนี้ โอ้สี่หมื่นเจ็ด เอามาใส่กันนะครับทุกคน แค่เท่าเดิม ไอ้ เท่าเดิมโอ้โห ถ่ายคลิปแม่ อืม ขายทิ้ง เราซื้อกันเดิมดีกว่า โอ้โห แล้วก็ ใส่แบบนี้ อืมเท่าเดิมเอ้ยผมจะตกใจทำไมวะ อยู่ที่ความแรง ขายทิ้งแม่ง เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใส่เดิมมากัน จะดูน่าเกลียดอุบาทหน่อยนะครับ ก็ไม่ใส่ บอกไม่ซื้อ ก็ต้องใส่เหมือนกัน แต่ความแรงมันก็จะเท่าเดิม มัวฮะ เออเนี่ย ต้องรอให้จอมใจเลยนี่ อืมส่งปีเลยส่ง โอเคจบแค่นี้ ไปเล่นกันต่อ เออหมดนี้ ยากหน่อย อืม โอ้ยคันขาจังวะ ตรงนี้ต้องหนีจากไอ้พวก ไอ้พวกที่มัน ผมเกลียดมากเลย ปล่อยลงมาเออสับเกียร์มา มาจริงมา ผมจะหนีไอ้พวกที่มันมันจะแย่งทองตรงเนี้ย งั้นผมสีไงแกผมก็จะไม่ได้ ตังตรงนี้ตรงที่วงสีเหลืองนี่แหละ ใช่ แม่วันนี้กินอะไรดี โอ้ หวังว่าจะไม่ตามตูดผมนะ ยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสาม ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ เก้าสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ด สิบ เก้าแปด เจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่ง ได้ตังสามหมื่น เป็นตัวก่อนดีกว่า อืมอืมอืม อันนี้ผมใช้เป็นหัวนี้นะครับ เออเดินมาแหละ อืม อันนี้เป็นตัวรถแปลมันภาษาอังกฤษก็คือ C A R ก็คือ car นี่ parking แปลว่าเป็น car parking นี่เป็น car car แปลว่ารถ parking แปลว่าอะไรรู้ไหม car parking ยังปรับเป็นอันนี้นะครับ อันล่างสุด นี่สายไม่เอา ซ้ายขวา ผมเลือกเป็นอันนี้ใช่ไหม ผมถ้าผมอยากให้เหลือต้องเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับ วันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ โอเคนะครับ เพราะผู้ติดตามตอนนี้ผมน้อยมาก แล้วผมจะถ่ายคลิปลงเยอะๆนะครับ บ๊ายบายนะครับ กันคลิปหน้านะ